เซอร์เวย์หาหม่องก่อนครับ หม่องใด ปลามันสิเข้า โอ้ย หมูหยาโอ้ พอแล้วบัดนี้ พอมองซ้อนแล้วพี่น้อง <laughs> พอแล้วพอแล้ว เทนเทนเทนอะไร นี่
Wow.
เป็นไหน เฮ้ ตักหลุดบ่
ก็บ่พอเลย
ใช่
นี่
ฮะ
นี่บ่พอ
มันกัดอยู่บ่นี่
โอ้ยบ่กัดดอก
จะรู้ตัวมันถึงลงน้ำคือเก่า ระบบนิเวศ
ถ้ามันบ่กัดว่ะ ถ้ามันกัดบ่รู้ตัวมันบ่
<laughs> การ ระบบนิเวศระบบนิเวศเห็นบ่ ยังบ่เหลือขี้ฝุ่นเลยครับนี่ ฝนมาถ้าขยันหาก็มีกินแค่นั้นแหละ โอ้คักอยู่ พี่น้อง เฮ้ยถ้วยหนึ่งคือเก่า กางเกงขาด กางเกงขาด บาทที่หก รอบละถ้วยก็โอเคแล้ว จังได ไม่ใช่อีกรอบ ครั้งที่แปด คูณ
งามเลยเรา
คากบอนี่งามๆเลยนี่
สวยเออ
เปิดรับออเดอร์เปิดรับออเดอร์ <laughs> งามเลย ปลาแก้วของแท้ ไปเริ่มพูปะ จะว่าอยู่ปะ พี่นี่น้ำขึ้นไหวปะ โอ้ ตักเอาบ่
กล้องยังกล้องอันนี้เขาเอิ้นกล้องยังกบบ่บ่
ลุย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  กล่องกระเป๋า ฮะ คือปลาบ่ทันเข่าบ่ ปลาบ่ทันมา ฮะ ตอนหาไปสอนอยู่ไสก็อยู่เทิง ไปเบิ่งเทิงหมองเขาสอนไป หมองเขาสอนปีหน้า โอ้ยเกือบกลัวมาคือจะว่า นอกหมดเลย ยังไง โอ้แน่คิดแต่แค่
ใส่ปลา
ฮะ
ปลากล้วย ว่าขี้เดือนบ่
เอาไปยังกระต่าย
ปลากล้วยแซ่บคือยัง
พอได้พอได้ ไปปะ